Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาทำดอกกันนะครับ ตอนนี้ฐานเราได้ทำเสร็จแล้ว ฐานนะครับ ของพี่เขาก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ พอดีไม่ได้ให้ดู <laughs> พอดีรีบกลับบ้านพอดี อาจจะช้านิดหนึ่งนะฮะฐานนะครับผม นะครับ ตอนต่อไปจะทำเป็นตัวดอกนะครับผมนะฮะ แล้วเรามาดูกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพี่เขาจะเริ่มจะทำดอกนะครับผม โอเค แล้วบีบลงไปครับพี่ นี่นะ ตัวนี้อาจจะเกะกะเดี๋ยวผมช่วยพี่ยกก็ได้อ่า <coughs> ดอกมันก็ทำให้ประมาณเป็นสี่เหลี่ยมนะ <coughs> อาจจะยากหน่อย ค่อยๆหมุนนิดนึง เดี๋ยวเราก็ได้อยู่ห้าหกดอกแล้ว หมุน ลงล่างอันนั้นสั้นไปป่ะพี่เอาปล่อยเลยครับพี่ไม่เป็นไรอ่า เรากันพลาดแล้วมันจะหัก <laughs> อ่า เอาละ ใหม่ๆอาจจะทำอาจจะ ช้านิดหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเวลาเราชินๆมันก็จะชินมือได้ก็จะทำให้เร็วขึ้น นี่เราหมุนลงล่างครับพี่ ค่อยๆทำก่อนนะ หมุนลงล่าง โอเคครับอ่ะเดี๋ยวผมช่วยตรงนี้ออกไป <coughs> ยังไงครับพี่ได้มุมนะ <laughs> โอเค ค่อยๆจัดไปก่อนนะพี่นะ อีกนิด โอเค เราอาจจะค่อยๆทำนะพี่เนาะแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวคล่องก็เร็วขึ้น <laughs> ทำประมาณสักสามรอบกำลังดีนะพี่นะไอ้ตัวนี้นะก็ที่ว่าผมทำให้พี่ดูนี่มันก็เท่ากับสามรอบนะเออเนี่ยหนึ่งสองสามอืม อันนั้นพี่ก็จะเข้ารอบที่สอง เออ
อ่ะผมนี่ไง
บิดนี้ แป๊บเดียวนะพี่นะก็จะห้า นาทีแล้วนะ ให้มันเร็วนะเวลามันเดินเร็วมาก
ทำช้าไป
เออเร็วเร็วแป๊บเดียว อันนี้ก็อัดวิดีโอก็เร็ว
ทำช้าไปหน่อย
นานใกล้แล้วพี่อ่ะ อดทนหน่อย
โอ้
เดี๋ยวถ้าเราชินมันก็จะเอาละ มันมือแล้วนะเราอยากเห็นเราก็อยากจะทำเร็วๆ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 อย่างเงี้ย เวลาลูกค้าสั่งอ่ะมา ได้ตังค์แล้วกัน เวลาเราทำไอ้ตัวนี้พี่ว่ามันจะดิ้นเห็นไหมเออคือเราต้องหาแบบที่จับหรือว่าเราใช้ เออพี่ก็ใช้ขาหนีบก็ได้ มันจะงอใช่ไหมพี่ มันจะเอ็นกลมๆนะ อ่าได้มุมแล้วได้มุมแล้ว แต่ถ้าเวลามันใกล้นะพี่เอาขึ้นบนเลยบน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 ไปเลย ใช่ อ่าถนัดนะฮะ อ่ะตัวนี้เอามาเกาะนี้ได้ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดอีกที อ่า อ่า เดี๋ยวก็ได้เป็นต้นไม้แล้ว <coughs>
มาใกล้ๆมันจะ
ใช่ครับพี่ฮะ
ลำบากนะ
แต่ถ้าเวลามันใกล้แล้วนะครับพี่พี่เอาหมุนบนตลอดเลย ครับ
มันช่วยดูมุมนะ
อ่านี่นะครับพี่อ่า
ได้
คือมันจะบิดเห็นไหมฮะเห็นไหมมันจะบิดอย่างเงี้ยเนี่ยพี่จับตัวเนี้ยแล้วพี่ดันตัวนี้ขึ้น นะฮะพี่หมุนไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับพี่เอานิ้วประคองเงี้ย คองไว้เลยเห็นไหมฮะ หมุนไปเลย นะฮะคือมันจะเกาะแล้วมันจะเริ่มเกาะแล้ว นะครับหรือว่าพี่เอาอีกรอบหนึ่งกำลังดีอ่า นะครับเห็นไหมตัวนี้มันจะช่วยได้แล้วก็เอาตัวนี้ดันดัดขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แล้วพี่เอาตัวนี้เข้านะฮะแล้วพี่เอาตัวนี้ตวัดเห็นไหมฮะ ดูด้านล่างนะเห็นนะ อืม เนี่ยพี่มันเป็นแล้วนะครับพี่นะครับ เห็นไหมว่าที่ผมทำนะมันก็ไม่ใช่ว่าผมเป๊ะนะครับพี่แต่ถ้าเราเอาจัดเข้าดอกมันนะครับพี่แล้วเรามาทำสูงบนกลางล่างอะไรเงี้ย ไอ้ตัวนี้ของพี่ได้แล้วนะเดี๋ยวพี่ก็อ่ะทำได้ครับพี่เห็นไหมเห็นไหมมันก็คล้ายๆกันเนี่ยผมนะครับแต่ตอนที่ว่ามันสุดท้ายใกล้ๆจะเนี่ยให้พี่หมุนบนเลยอย่างเดียวแล้วก็ค่อยๆจับใช่
ได้ไหม
อ่าโอเคครับพี่ <coughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว <coughs> แต่ถ้าเวลาเราได้มุมได้หลักมันแล้วคล่องแล้วก็เอามือเร็วๆครับผมฮะ
เพียงแต่มัน มันยังช้าอยู่
ใช่ครับพี่
เพราะว่าไม่ไม่คล่อง
ใช่ อืม
แต่ของ ของครูทำใหญ่นะนะ มันกว้างได้เนี่ยนะ
ครับผมฮะ
ไม่ต้องฟิกมาก
ปั๊บโอเค ต้นไม้ถ้าเราทำเป็นนะพี่โอ้ยสวยเราจะดัดแปลงเป็นรูปต่างๆได้ ตกแต่งห้องพวกอะไรได้ นะครับ รักษาง่ายนะพี่นะเราใช้แค่สไลด์เฉยๆพี่แล้วก็ชุบน้ำแล้วก็ล้างเงาเลยพี่ แป๊บเดียว
ไม่หมองนะ
ไม่หมองครับพี่ฮะ ทำความสะอาดได้ง่าย
ผมก็ติดอยู่แค่ว่าถ้าใส่พลอยได้ก็
<coughs>
เพิ่มไอ้นี่ได้
เดี๋ยวผมก็จะไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อไอ้ลวดที่เส้นเล็กๆมาอยู่เหมือนกันว่าเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเลยว่าเวลาใส่เข้าไปเลยจะได้เห็นด้วยแล้วก็จะได้นึกภาพออกครับ ใบหนึ่งก็ประมาณสักห้า นาทีเนาะพี่ <laughs> เผื่อได้เผื่อได้
อืม
เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเป็นช่อไหมครับผมฮะเราสามารถเราเราดัดได้นะครับ <laughs> ทำลวดดัดนะครับ มันจะเป็นลักษณะนะครับ มันแล้วแต่จินตนาการเรานะ เวลาเราจะทำอย่างนี้เห็นไหมฮะ ต้นไม้บอนไซนะครับ กิ่งก้านสาขานะครับ ถ้าเราฝึกหัด แบบนี้ได้นะฮะ เราก็จะเริ่มไปเรื่อยๆ มันก็จะเพิ่มในความเร็ว แล้วก็จินตนาการเราก็จะนึกออกนะครับผมครับ ส่วนใบนี่อาจจะยากนิดหนึ่ง ถ้าเราหมั่นฝึกฝนแล้วมันจะเร็วฮะ แล้วก็คล่องฮะ หมั่นฝึกฝนทำบ่อยๆ บ่อยๆ บ่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะเสร็จเป็นหนึ่งช่อ แต่ฐานน่ะเสร็จแล้วนะครับ <laughs> แต่ผมจะลืมโชว์ให้ครับ นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วเนี่ย เป็น เป็นช่อเป็นพุ่มๆแล้ว พี่ก็ คืนนี้ไม่เหรอพี่ทำให้เสร็จ <laughs> ทำไปวันละช่อก็ได้พี่ผม ผมไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ตอนกลางวันผมก็ทำงานก็ พี่อาจจะมาประมาณสักบ่ายสองก็ได้ หรือว่าบ่ายสามก็ได้ เราก็ฝึกหัดไปทีละช่อนะพี่เนาะ
ครับ
ได้เหมือนกัน เป็นลวดอ่อนนะพี่นะ พี่ลองเอาคีมน่ะ ลองฝึกไปพลางๆ เพื่อที่ว่าใบอะพี่ ดอกอะ คือมันจะได้คล่อง
อืม
นะครับ แต่ ที่พี่ฝึกไว้ตัวนี้นะฮะ ลวดมันจะแข็งกว่า เป็นพวกลวดสี เป็นพวกลวดอ่อน ถ้าพี่ไปจับลวดอ่อนนี่พี่จะ อื้อหือเร็วเลย
สบายขึ้น
ใช่ คือมันจะง่ายไปเลยอะครับพี่ แต่ผมคิดว่า สามวันนี่ก็น่าจะรู้แล้วนะ ถ้าช่อนะ <laughs> ใบพวกเราจัดช่อช่อไว้
ครับ
อืม อันนี้ผมว่า พี่ก็เริ่มคล่องอยู่นะ อืม เริ่มเริ่มรู้แล้ว อันนี้พี่หมุนแบบบนเลยใช่ไหมพี่อย่างเดียวหรือว่าหมุนล่าง แต่ถ้าหัดหมุนล่างกับหมุนบนได้จะดีนะครับพี่อ่า
ครับ พยายาม
ใช่ จะดีครับ แต่ของผมทำส่งบางทีผมเอา ความคล่อง ถนัด <laughs> แต่การจัดวางนี่เหมือนเดิมนะพี่ <laughs> ยังคงเป็นบอนไซและต้นไม้มา
อันนี้มัน
มันแล้วแต่เทคนิคอะนะพี่นะ ของแต่ละคนทำงาน
มัน มันวางกับต้นมันบางทีมันหมุนบนล่างยากครับ
อ๋อ พี่หมุนอย่างนี้ไหมอ่าอ่า เดี๋ยวโทษนะครับพี่ พี่เอาครีมเนี่ยมาจับข้างบนเนี่ยพี่ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิค อ่า อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมต้องบอกหมุนก่อนพี่ อ่า เนี่ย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 พี่ เนี่ยพี่เอาอย่างเงี้ย เอามันง้างขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย พี่จับตรงเนี้ยแล้วพี่หมุนเห็นไหมตรงนี้มันง้างขึ้นใช่ไหมพี่เพราะว่ามันจะไม่ชนไงแล้วพี่แค่หมุนตรงเนี้ย เป็นไง เก็ตไหมพี่
ใช่ แต่บางทีมันงงเลย
ใช่ใช่พี่แต่ถ้าเวลาพี่เจอนะพี่นะก็คือว่าลักษณะอย่างเงี้ยพี่เอาครีมเนี่ยชันมันลงแค่เนี้ยอ่าแล้วพี่ต้องหาในใน ความยาวนะก็ให้มันพอดีครับแล้วพี่หมุนไปเลยแล้วพี่เอาครีมออกแล้วประคองไป
ครับ
อ่าเนี่ย อ่า
จะสั้นไปไหมเนี่ย
อ่าจะสั้นนะฮะเอาปล่อยเลยก็ได้พี่เดี๋ยวมันหักอ่า อ่ะใกล้จะได้อีกช่อ อ่าพี่จัดเป็นพุ่มไว้เลย อ่ะโอเคต่อต่อนะครับอ่ะไปกันต่ออีกนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับพี่ก็ไอตัวนี้ก็เหลืออยู่สองเส้นนะพี่เนาะมีสิบแปด สิบแปดดอกนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยมาจัดอีกทีหนึ่งได้พี่ครับ เราทำทำดอกดอกไว้ก่อน เดี๋ยววิธีนะการจัดแล้วก็จัด ต่ำสูงต่ำกลางเนี่ยซ้อนไป
งานแบบนี้มันมีผู้หญิงทำไหมฮะ
อ่ามีมีครับผมมีครับ แล้วก็มาตรวจดูว่าเราจะจัด ให้มัน สมดุล balance กัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ เวลาเราส่งของให้ลูกค้าไอ้ตัวนี้พี่สำคัญเลยมันเกี่ยว บางทีต้องบอกให้เขาเดี๋ยวคุณนะมาเช็คดูก่อน <laughs> เดี๋ยวพอเวลาไปถึงแล้วเขาจะหาว่าเราเอ๊ะไม่ตรวจดู เนี่ยพี่เห็นไหมมันจะเกาะกันอย่างเงี้ย
อืม ไม่ได้ฮะ
โอ้ได้ครับพี่ฮะแต่ว่าคือ
ไม่พูดถึงเวลาส่งลูกค้า
โอ้ ไม่ได้นะพี่นะเพราะว่าลูกค้านะบางคนนะครับพี่ฮะเขาจะดัดไม่เป็นเลยนะครับพี่ เขาขึ้นไม่เป็นนะอืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยแป๊บนึง เดี๋ยวผม <coughs> จัดตัวนี้แป๊บหนึ่งนะพี่นะ มันจะเกาะเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันจะเกี่ยวกัน แล้วก็ดัด เงี้ย
อืม
เก่งแล้วมันจะทำให้เราไปลงน้ำหนักตรงลวด แล้วครีมเราบางทีเราจับบ่อยๆมันก็ทำให้ลวดเป็นรอยมันก็หักได้
อืม
แป๊บหนึ่งเนี่ย เพราะลวดตัวนี้มันมันสามารถมันงอได้นะเห็นไหมพี่
ค่ะ
เห็นไหม เนี่ยเราคือเราดัด
กี้หักผมเลยไม่ค่อยกล้าเลยทีนี้
<laughs> ดัดตามมุม
แล้วเราสามารถทำอย่างเงี้ยแล้วเข้าไป พันกับอันนี้ไม่ได้เหรอครับ
โอ้ไม่ได้นะพี่เพราะเราต้องตีโครงสร้างมันก่อนเนี่ย นะเราต้องแยกให้อย่างเงี้ยให้มันเป็นกิ่งก้าน มันก่อนแล้วเราก็ค่อยมาจัด แต่ถ้าเวลาเราชินแล้วก็เหมือน ที่ผมหมุนเห็นไหมมันจะเร็วใช่ไหม แต่ถ้าเราเรารู้หลักแล้วมันจะเร็วแต่ในส่วนพวกที่ว่าเรามาจัดนะพี่เราก็คิดว่าเอ๊ะมันต้นไม้มันเป็นแบบไหนไงจัด ตัวนี้มันดัดอีกได้นะครับดัดโค้งได้ โค้งเข้าไปได้ ตัวนี้ตัวนี้ แกว่งนิดนึงไม่เป็นไร ตัวนี้มันจับได้มันตัด เราจะตั้งประมาณนี้ ถ้าพี่อยากให้มัน มันตั้งตรงอย่างนี้ได้นะ เราก็แค่ยื่นออกมา แล้วเรามาดัด เห็นไหมฮะมันก็จะตรงได้ อ่ะเดี๋ยวเรามาบิดอีกช่อหนึ่งนะครับอ่าแรงๆเลยครับพี่ มันจะมีอยู่สิบดอกนะ ครับ เอาความในรู้สึกของเราพี่แรงๆสุดของเรา
เทคนิคมัน
ได้ไหม ครับ อ่ะแล้วคราวนี้เราก็มาตรวจดูว่าเราหมุนเข้าแน่นไหมโอ้ยแต่ตัวนั้นยังไม่แน่นนะครับพี่
ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้
ใช่ เอาให้มันบิดเลย
บิดไปได้ไง
<coughs> บิดใช่ เดี๋ยวผมช่วยไหมพี่ พี่ดูผมนะ
ครับ
อ่ะผมดึงอ่ะ ผมจะไม่ค่อยได้ออกแรงนะไงพี่ดูนะ นะโทษนะครับเห็นนะอืม นะ บิดไปพี่ เนี่ยอ่ามัน
อืม มันเป็นเทคนิค
ใช่พี่มันเป็นเทคนิคเนี่ยเห็นนะ อันนี้ผมไม่ได้ออกแรงเลยนะ
ทำไมถึงได้
เนี่ยดูนะ อืม หมุนไปเลยเนี่ยแต่ถ้าพี่อยากให้มันเกลียวมันหมุนใช่ไหมเนี่ยพี่ทำอย่างเงี้ยมันหมุนเห็นนะ อ่าเดี๋ยวพี่เอาแบบ ง่ายๆก่อนแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวผมดัดให้มันเข้าที่เหมือนเดิมอ่ะ อืม
อืม
ดัดเข้าที่ เนี่ยครับ
อืม
ครับแต่ถ้าเวลาเป็นสไตล์ผมนะผมจะทำแบบนี้ผมจะเอาลวดมันซ้อนกันคือมันอิสระเวลา นะคราวนี้พี่ก็แบ่งลองแบ่งดูพี่
โอ้
นะครับฉีกไปเป็นสาขามา <coughs> ต่ำกลางสูงอย่างเงี้ย
เท่านี้พอใช่ไหม
ใช่ครับพี่ คือเราจะเอาใบให้มันล้อมฝั่งนี้ไปเลยอะพี่
อันนี้ก็คือ
ครับ ครับ
ออกมาอย่างนี้
<coughs> ใช่ครับ เราก็แยกเหมือนเดิมอะพี่ก็ที่ผมบอกฮะให้แยก
ลองบิดดู
อืม อืม
อืม
อ่ะหรือว่าพี่จะให้มันเป็นขดแบบผมก็ได้อิสระเลยฮะ <coughs> คราวนี้เรามาแยกแล้วนะพี่ เราจะแยกนะครับพี่เราจะให้อ่า
มือได้
ให้ดอกมันใช่ไหมพี่
ครับ
นะฮะแต่ตัวนี้มันจะ มันจะยาวไปเดี๋ยวไม่เป็นไร เราก็แกะออกก่อน นี่ครับ ถ้าเราคิดว่าตัวนี้มันยาวไปใช่ไหม เนี่ยเราคลายได้ฮะ ทำประมาณแค่สี่ไหมอ่าสี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่นะเดี๋ยวผมช่วยพี่ทำเนี่ย เพราะว่ามันดูมันห่างเดี๋ยวผมจับเริ่มต้นนะพี่ อ่ะนะฮะ พี่ทำตีโค้งนี้ได้นะเห็นไหมมันก็จะเป็นลวดลาย มันจะเป็นลวดลายมันบิดอีกก็ได้เอาประมาณนี้ก็ได้แล้วพี่ก็แยกออกไปเป็นสาขาไป
อันนี้คือเราแบ่งมาเป็น
แบ่งมาแล้วครับผม <coughs> อ่าคือทำให้มันเป็นโค้งประมาณนี้ก็ได้ให้มันซ้อนกันก็ได้
เออ แต่ครั้งนี้เราบิดได้อีกไหม
ได้พี่พี่เอาบิดอีกก็ได้
เข้าไม่ได้
บิดได้ไหม อ่าคราวนี้พลิกพลิกไปฝั่งนู้นเลยครับ
ถ้าใช้ครีมจับบิดได้ไหม
<coughs> ครับมันจะเป็นรอยนะพี่อ่ามันจะเป็นรอย
จะเป็นรอยใช่ไหม อืม โอเคแค่นี้
อ่าครับผมอ่าครับพี่ฟัง คราวนี้เราก็เอามาแยกอ่า
อือหือ ลองบิดอันนี้ดูนะ มันต้องใช้สองมือช่วยนะ
แบบเราบิดเรากดมันอย่างเงี้ยหมุน
อ๋อ อ่ะประมาณ
โอเคครับพี่อ่า
อย่างนี้ได้
<coughs> ได้ครับพี่อ่า คือปล่อยมันทำ ธรรมชาติของขวดไม้นะ <laughs> มันก็เลื้อยของมันไป โอเค อ่ะแล้วเรามาแยกพี่มาแยก แยกกิ่งมัน อันนี้มันมีอยู่สี่ใช่ไหมพี่ก็จับสองสองแล้วบิด บิดก่อนเลยฮะจับคู่บิดบิด
เหมือนมันไม่ค่อยชิด
ชิดนะพี่เอาอ่ะพี่ง้างมันออกก่อนก็ได้เนี่ยนะ โทษนะพี่อ่าพี่ง้างออกก่อนก็ได้ เนี่ย แต่ถ้าพี่อยากให้มันชิดเนี่ย เพราะเราจะรู้แล้วไงพี่เห็นไหม เนี่ยเห็นนะ เราจะเห็นไหมครับเนี่ยอืม อ่าแล้วก็หมุน เอ่อพี่จะให้ก้านมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่ก็ต้องมาหมุนตัวเนี้ยเนี่ยสองอันเนี้ย หมุนเข้าไปให้มันยาวนิดหน่อย
มันก็ปล่อยแค่นี้ใช่
ปล่อยเลยครับผมอ่ะ อืม แล้วก็ทำเป็นสามสามสามก้านนะ แล้วก็ให้มันพอประมาณ โอเคครับพี่ฮะเอาก็เอาพอประมาณเลยแล้วเรามาทำแบบเนี้ย แล้วให้เราดูว่าเอ๊ะถ้าเรามาวางแบบนี้สวยไหม นะครับเราก็มองดู ถ้าเราไม่ชอบเราก็หักมันงอหักขึ้นได้นะ ต้นไม้มันสามารถบิดประยุกต์ได้ อ่ะ พี่ลองใส่ดอกเลยครับคราวนี้
อันเนี้ย
ใช่ครับบุญดอกสองสี่หกแปดเก้า มีเก้าดอกแสดงว่าเราหมุนยังไม่ถึงสิบก็ไม่มีปัญหาพี่เราไปใส่
ไปหมุนพรุ่งนี้ก็ได้
อ๋อได้พี่ไม่เป็นไร <laughs> โอเคครับพี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูเนาะเออเดี๋ยวเราก็จะได้เป็นหนึ่งช่อนะครับ
ตาลาย ตาลายมากเลยทำไม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่ออีกช่อหนึ่งนะครับผมนะฮะ
เพราะว่าไฟไม่ค่อยสว่างเลยไง
ใช่ มันมืดแล้วเนาะพี่เนาะโอเคครับ
ไฟไม่สว่างเท่าไหร่
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่ออีกช่อหนึ่งนะครับอย่าลืม นะครับผมนะฮะกดติดตามไว้นะครับว่าเสร็จออกมาสมบูรณ์แบบเราจะเป็นแบบไหนนะครับใครว่างใครสะดวกยังไงก็ติดต่อผมได้นะครับผมมาเรียนกันอยู่ที่ร้านนะครับสอนกันแบบตัวต่อตัวนะครับ
พักนิ้วหน่อย
<laughs> จะเจ็บนิ้วนะโอเคครับสวัสดีนะครับผมนะฮะแล้วเราก็ค่อยมาเจอกันอีกรอบครับสวัสดีครับผมครับไป